มื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีการ
เอาไปขอดเกล็ดโลด
เฮ็ดส้มปลาครับ ก็ปลาขาวสร้อยบ้านเรานี่แหละ อันดับแรกเราก็ล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็มาขอดเกล็ด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตัดครีบตัดหางมันออก มันจะได้บ่แข็ง ล้างแล้วก็ อ่า มี มีน้ำเข้ามาเนาะ น้ำซาวข้าวเรา เราผ่าท้องดีดีแล้วก็ล้างออกดีหมด ซาวข้าว น้ำซาวข้าวเฮ็ด เฮ็ดหยังว่าติครับ น้ำซาวข้าวเฮ็ด เฮ็ดให้มันปลาโต ปลานี่มันสิแข็ง บ่นิ่มบ่เน่าง่าย เราต้องใช้เวลาโดนครับกว่าสิเฮ็ดแล้ว เพราะปลามันหลายเนาะ ขอดเกล็ดไปเรื่อยๆนะ โอ้ กว่าสิแล้วก็เหนื่อยคือกันเดะครับ เบิ่งต้นไม้ไปพลางๆ ระหว่างที่ขอดเกล็ดก็มาเบิ่งปิ้งปลา ปลาย่างเราก่อน เฮ็ดควบคู่กันไปครับ นี่ปิ้งไว้กินแลง มาเริ่มเริ่มเราก็เริ่ม อันนี้เฮ็ดปลาต้องเริ่มแวะ ให้แวะขี้ออกครับ แวะขี้ล้างน้ำดีดีแล้วเราก็ไปแช่น้ำซาวข้าวเราเนี่ยครับ ข้าวเหนียวเราเนี่ยครับ ล้างให้ออก ร่อนออก ขี้ออกให้หมดครับ ถ้าบ่หมดมันสิขม นี่น้ำซาวข้าวเราก็แช่น้ำซาวข้าวครับ ไปเรื่อยๆครับ <coughs> อายุขี้เราขี้เราก็บ่ถิ้มนะครับ ขี้มันมีติดไข่เนาะ เราทำหมก หมกสิขมอำลำ เอาแช่น้ำซาวข้าวไว้ประมาณจักยี่สิบนาที แล้วค่อยเฮ็ดขั้นตอนต่อไป เราสิเฮ็ดส้มปลา อันนี้ก็แช่แช่น้ำเข้ามาไว้ครับ แข็งนี่อันนี้เฮ็ดแล้วแล้วแช่เรียบร้อยแล้วครับ แช่แล้ว พร้อม สิออกมามาเฮ็ดไว้ให้สะเด็ดน้ำ ออกมาข้างนอกจากน้ำเข้ามาให้สะเด็ดน้ำ ระหว่างนั้นเราก็เตรียมเครื่องปรุงไว้เลยครับมีกระเทียม เนาะกระเทียมแล้วก็เกลือ แล้วก็ ข้าว ข้าวเหนียวเราเนี่ยครับข้าวเหนียวสุกเนี่ย ปั้นมือหนึ่ง ก็ขั้นตอนนั้นก็มาทุบปลาให้เนื้อมันแตกกันครับ ทุบแตกอ่าเราก็ตวงอ่า ปลาใส่ถ้วย ใส่ถ้วยให้มันเต็มให้มันเต็มถ้วย แล้วก็ใส่ใส่ครกไว้เตรียมเตรียมจะตำครับ ใส่ไว้ได้อันนี้อันนี้ได้ได้สองถ้วยพอดีครับ เคล็ดลับก็คือ เกลือเนาะ เกลือเข้าเนี่ย วางใส่ก้นถ้วย ลบลงแน่นๆนะมันเสมอเขาก็ ปาดออกเนาะมันเพียงปาก เพียงก้นถ้วยพอดี เขา ได้ปลาจากถ้วยเขาก็ใส่เกลือ สมอนกับปลา อันนี้อันนี้เฮ็ดได้สองถ้วย เขาก็ใส่เลย เกลือไปสอง สองก้นถ้วย นี่เขาก็ ใส่เครื่องเลยครับใส่กระเทียม เทียมกับเกลือ แล้ว นี่ก็คือขั้นตอนปรุงครับแล้วก็ตำเรื่อยๆจนมันนี่เข้ากันจนเหนียว แล้วเราก็ใส่ข้าว ใส่ข้าวเหนียว เพื่อให้มัน เป็นส้ม ไวๆครับใส่ข้าวเหนียวเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ แค่นี้ครับเครื่องปรุงสามอย่าง ที่แรกว่า สิแช่น้ำบ่ทันได้แช่นะครับแช่น้ำให้มันข้าวเหนียวมันแตกออกเม็ดก่อนครับ อันนี้รีบไป ตำไปเรื่อยๆจนได้ทีว่ามันเหนียวแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนบรรจุภาชนะ เก็บไว้ประมาณมื้อหนึ่งครับ ประมาณมื้อหนึ่งก็ได้กินได้ จุปั้นก้อนก้อนเนี่ย เขาแล้วครับเป็นตากินบ่ อันนี้เฮ็ดแล้วครับบรรจุ กล่องเรียบร้อย พร้อมเก็บไว้ เก็บไว้ อีกคืนหนึ่ง เช้ามากินได้เลยครับ อันนี้ อันนี้เช้าแล้ว ว่าเตรียมอ่าลองซิมเบิ่งแซ่บขนาด เดี๋ยวไป ปิ้งไปทอดก็ได้หมดครับหรือกินสด ได้แข็งแข็งดีนะ เป็นก้อนไผก้อนมัน